สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ครับเป็นไงกันบ้างครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับไปเรียนไปทำงานก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย มาฟังข่าวสารชิวๆตอนเช้านี้กันหน่อยครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็ตามคาดเลยครับแมนซิตี้ก็ดับสเปอร์นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับไปหักคอไก่ถึงบ้านเลยนะครับ แมนซิตี้ครับบุกหักคอไก่ สองศูนย์ นัดท้ายชนะแชมป์เลยนะครับก็คือถ้าชนะอีกนัดเนี่ยแชมป์แน่นอนนะครับ ทางด้านของแมนซิตี้ครับจ่อแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกสมัยครับหลังบุกชนะสเปอร์ได้สองประตูศูนย์แซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จก่อนลงสนามนัดปิดฤดูกาลเกมสำคัญนะครับที่มีผลต่อการลุ้นแชมป์สเปอร์ก็ส่งซอนโฮมินกับเจมส์เมดิสันนำแนวรุกขณะที่แมนซิตี้ครับนำมาโดยเควินเดอบรอยน์กับเออร์ลิงเบลาฮาแลนด์ แมนซิตี้เนี่ยน่าจะขึ้นนำจากโอกาสจะแจ้งครั้งแรกในนาทีที่สิบหกที่เปียร์ฮอยเบียร์นะครับสกัดบอลไม่ดีกลายเป็นตั้งให้ฟิลโฟเดนได้วอลเล่ด้วยสายจอแต่ว่าวิคาริโอเซฟเอาไว้ด้วยมือเดียวอย่างสุดยอดนะครับ ช่วงชั่วโมงแรกเนี่ยโอ้โหครึ่งชั่วโมงแรกทั้งสองทีมต่างมีโอกาสพาบอลบุกเข้าพื้นที่สุดท้ายของอีกฝ่ายแต่จังหวะจบแบบจริงจังแทบไม่มีนะครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับแมนซิตี้ได้ลุ้นประตูนำสุดๆเลยจากฟิลโฟเดนปาดบอลจากจากซ้ายครับเข้าเขตโทษได้กับอลิงบลอฮแลนด์ซัดเน้นๆติดบล็อกของคริสเตียนโรเมโรบอลเด้งเข้าทางแบรนโดซิวาได้ซ้ำดาบสองแต่ก็ติดบล็อกดรากูซินปริ้นออกหลังแบบโอ้เส้นยาแดงผ่าแปดนะครับ ครึ่งหลังครับเริ่มมาได้สองนาทีแมนซิตี้เนี่ยมีลุ้นอีกครั้งแบรนโดซิวาจ่ายให้กับคิวเดบรอยตวัดยิงด้วยขวาในเขตโทษครับวิคาริโอต้อง super save อีกครั้งหนึ่ง ประตูแรกที่แมนซิตี้รอคอยเกิดขึ้นจนได้ครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดคิวเดบรอยเนี่ยหลุดเข้าทางขวาก่อนปาดเข้ากลางให้กับฮาแลนด์ไปง่ายๆตรงตะข่าย จากนั้นเกมหยุดลงพักใหญ่ครับในนาทีที่หกสิบสองเมื่อเอเดอร์ซอนนะครับในประตูของแมนซิตี้ได้รับบาดเจ็บหลังประทะกับคริสเตียนโรเมโรและประถมพยาบาลก็กลับมาเล่นต่อได้แต่ว่าเป๊ปเนี่ยเลือกถอดออกให้ไปพักนาทีที่หกสิบเก้าและมีสเตฟานออเตกาลงเล่นแทนสเปอร์เองครับเกือบมาตีเสมอได้นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับจากบอลเปิดฝั่งขวาที่เดยันคูลูเซฟสกี้ซึ่งลงมาเป็นสำรองเก็บบอลแล้วก็แหวกเข้าไปยิงด้วยขวาจอแต่ว่าออเตกาเซฟเอาไว้แบบบุดวิดแบบที่บอลเกือบลอดขาเข้าไป นาทีที่แปดสิบหกสเปอร์พลาดประตูตีเสมออย่างไม่น่าเชื่อครับเมื่อมาเนลอาคานจี้เล่นพลาดเปิดโอกาสให้กับซอนมินหลุดเดี่ยวแต่ว่ายิงไม่ผ่านเซฟของออเตกาที่ยืดเท้ามาเซฟเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมเลย แมนซิตี้และแล้วครับมาได้ประตูปิดกล่องในนาทีสุดท้ายจากจุดโทษที่เจเรมี่โดกูลากหนีโรเมโรจนเรียกฟาวได้ครับลิงบลาวฮาแลนด์รับหน้าที่สังหารไม่พลาดซัดเข้ามุมซ้ายมือตัวเองครับโอส่วนวิคาริโอพุ่งไปอีกทางแมนซิตี้นำเป็น สองศู ศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือสเปอร์ครับไม่สามารถตามตีเสมอได้จึงเป็นแมนซิตี้ที่บุกชนะได้ สองศูนย์ พร้อมแซงหน้าอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงและจะคว้าแชมป์ในนัดสุดท้ายหากเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมได้ขณะที่สเปอร์เนี่ยหมดลุ้นพื้นที่ UCL เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับโอ้โหก็ยกพื้นที่ UCL ให้กับแอสตันวิลล่านะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดสำหรับทางอังเก้โปสเตโคกูแล้วก็ทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับฟอร์มของอ่าจะนั่นของแมนซิตี้นะครับ หลังเกมเมื่อคืนนี้ครับทางอังเก้ก็บอกว่าที่สเปอร์แพ้เนี่ยเพราะว่าไม่คมเหมือนแมนซิตี้นะครับ อังเก้โปสเตโคกูครับกุนซือของสเปอร์นะครับโอ้โหชี้ความแตกต่างที่ทำให้แมนซิตี้บุกชนะทีมของตัวเองได้คือความเด็ดขาดที่มีมากกว่า ทางสเปอร์เนี่ยมีโอกาสทองที่จะตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมจากจังหวะซอนมินหลุดเดี่ยวนะครับแต่ว่าไม่ผ่านมือของสเตฟานออเตกาก็คือไม่ผ่านผู้รักษาประตูคนนี้ และจากนั้นครับแมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายได้ประตูตอกย้ำชัยอย่างเมื่อกี้ที่พูดเลยของลิงบลาแลนด์ที่ยิงจุดโทษนะครับ อังเก้หลังเกมครับก็เปิดใจบอกว่า มันเป็นเกมที่สูสีและในจังหวะสำคัญเราไม่สามารถใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ได้แตกต่างจากพวกเขาที่ทำได้ เราแพ้และพลาดโอกาสคว้าสามคะแนนเรามีโอกาสแล้วและเราควรลงโทษพวกเขาให้ได้ ผมคิดว่าเราอยู่ในเกมตลอดเก้าสิบนาทีแม้ตอนที่สกอร์ หนึ่งศูนย์ เรายังมีโอกาสดีที่จะตีเสมอตอนครึ่งหลังที่เราเป็นฝ่ายไล่ตามมันทำให้พวกเขามีพื้นที่มากขึ้นเล็กน้อยแต่ผมคิดว่าเรายังอยู่ในเกมจนเสียประตูที่สอง อันนี้ก็คือสิ่งที่อังเก้โปสเตโคกูได้เปิดใจนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เจ็บจี๊ดครับ UCL ในฤดูกาลหน้าก็ไม่ได้ไปเล่นสำหรับทางสเปอร์ มาตามข่าวกันต่อครับมีข่าวสารของลูก้าโมดริชมาพูดถึงกันหน่อยครับเหมือนทางเรอัลมาดริดไม่ต่อสัญญาใหม่แล้วนะครับพร้อมโบกมือลาหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปสำหรับทางลูก้าโมดริชกับทางเรอัลมาดริดจำใจต้องแยกทางนะครับผม ก็คือว่ามีรายงานข่าวจากเรเรโบนะครับจากนักข่าวอย่างคอเก้ปิกอสนะครับบอกว่าลูก้าโมดริชครับน่าจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปนะครับหลังสโมสรตัดสินใจไม่ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เขาและจะหันไปให้โอกาสบรรดาดาวรุ่งแทนนะครับ แม้ว่าโมดริชครับยินดีที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่ช่วยสโมสรต่อไปแต่ดูเหมือนทางเรอัลมาดริดกำลังจะเดินกลยุทธ์ใหม่เลือกที่จะให้โอกาสเหล่าบรรดาแข้งดาวรุ่งมากขึ้นในฤดูกาลหน้า ด้วยเหตุนี้เองจะไม่มีรายงานออกมาว่าเรอัลมาดริดเตรียมจะปล่อยให้ซูเปอร์สตาร์ชาวโครเอเชียอย่างลูก้าโมดริชครับย้ายออกจากทีมเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ในรายงานก็บอกว่าเรอัลมาดริดไม่ต้องการต่อสัญญาใหม่ให้กับโมดริชและคาดว่าจะมีการประกาศแยกทางกันอย่างเป็นทางการไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ไปและจะอนุญาตให้กับมิดฟิลด์ระดับตำนานอย่างโมดริชได้กล่าวคำอำลาอย่างที่เขาสมควรได้รับนะครับ บอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดนะครับมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่สโมสรต้องให้ความสำคัญกับดาวรุ่งมากขึ้นโดยเฉพาะกับอาดากูเลนะให้ได้มีโอกาสเฉิดฉายในตำแหน่งมิดฟิลด์ แม้ดาวรุ่งชาวตุรกีอย่างกูแลจะยังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองมากเลยในฤดูกาลนี้แต่เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการย้ายทีมของโมดริชครับจะช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างในทีมเพื่อให้สโมสรไปดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่คาดหมายว่ากำลังจะย้ายมาจากเปแอสเชและน่าจะสานต่อเสื้อหมายเลขสิบของลูกาโมดริชด้วยนะครับ ทางเรอัลมาดริดครับจะจัดพิธีอำลาอย่างสมเกียรติให้กับโมดริชซึ่งค้าแข้งให้กับสโมสรมามากกว่าหนึ่งทศวรรษลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้วหลายร้อยนัดและคาดว่าพิธีกล่าวคำลาน่าจะเกิดขึ้นในเกมกับเรอัลเบติสในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ก็คือเจอเบติสแล้วก็จะจัดงานอำลาให้กับโมดริชนะครับ โอ้โหถือว่า น่าจะลาแล้วแก้วตาอีกคนหนึ่งสำหรับโมดริชแล้วก็ทางเรอัลมาดริดนะครับผม เป็นอะไรที่ต้องมาตามนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของโมดริชตอนนี้เหมือนจะแยกทางเข้าเต็มทีแล้วครับ โอ้แข้งวัยเก๋าแข้งระดับตำนานของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นอะไรที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของโมดริชก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับต้องบอกงี้ก่อนเลย มาตามข่าวสารกันต่อนะครับมีข่าวสารของพี่กระเสมวิโรจน์มาพูดถึงกันหน่อยครับกาเซมิโร่ล่าสุดมีรายงานบอกว่าเอเย่นของกาเซมิโร่เริ่มคุยกับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Telegraph ครับบอกว่ากาเซมิโร่กองกลางชาวบราซิลของแมนยูกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียมีแนวโน้มสูงที่ย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานก็บอกว่าเอเย่นของกาเซมิโร่ได้พูดคุยกับสโมสรในซาอุดิอาระเบียโปรเฟชชั่นอลลีกไปแล้วขณะที่แมนยูก็ไม่ปิดโอกาสขายกาเซมิโร่จากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่มันเหมาะสม กาเซมิโร่ครับเหลือสัญญากับแมนยูอีกสองปีแต่เวลานี้กำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากมากด้วยผลงานที่ย่ำแย่ของทีมส่งผลให้ฟอร์มการเล่นส่วนตัวน่าผิดหวังไปด้วยและกลายเป็นเป้าโจมตีจากอดีตนักเตะหลายคนที่ผันตัวไปเป็นกูรูนะครับ ตามการรายงานก็บอกว่าแมนยูจะไม่ผลักดันหรือบีบคั้นให้กาเซมิโร่ย้ายออกไปแต่ยินดีพิจารณาทุกข้อเสนอด้วยความจริงใจและต้องได้รับในช่วงเริ่มต้นของตลาดซื้อขายด้วยนะครับ ท่านี้เราต้องบอกว่ากาเซมิโร่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลที่แล้วแต่ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ตกลงไปเยอะแถมในช่วงหลังตกเป็นเป้าวิจารณ์อีกนะครับเมื่อต้องไปรับบทบาทเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นหลายเกมมากๆที่เอริก เทนฮากต้องเอาไปยืนและด้วยผลงานที่ตกต่ำทำให้ถูกตัดสินแล้วก็ถูกตัดออกจากทีมชาติบราซิลชุดทำศึกโกปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสำหรับกาเซเมโร่นะครับโอ้โหด้วยวัยด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับ มา มาโอ้โห ยูสกอร์ สามหกห้า นะครับจัดแคมเปญใหญ่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพฤษภามหาสนุกเปกันแบบจุกๆแจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์นะครับกิจกรรมเดือนนี้ของรางวัลรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทถือว่าเยอะมากๆเลยสำหรับ ยูสกอร์ สามหกห้า นะครับถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวนะครับบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ต้องกลัวนะครับกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นยังไม่ใช่กิจกรรมเดียวนะครับมีกิจกรรมอีกมากมายภายในเดือนนี้นะครับลองไปสมัครเป็นสมาชิกกันได้บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับโอ้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมมาตามข่าวสารของไม้เขียวเมสันกรีนวูดกันต่อนะครับเหมือนว่าแมนยูไม่เปลี่ยนใจพร้อมขายกรีนวูดเหมือนเดิมนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนยูจะไม่เปลี่ยนใจจากความตั้งใจเดิมที่จะปล่อยตัวเมสันกรีนวูดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็อยากจะขายขาดนั่นแหละ กรีนวูดจะกลับมาคืนแมนยูอีกครั้งนะครับเมื่อสัญญายืมตัวของเขากับเกตาเฟ่หมดลงแม้ว่าสัญญาของเขากับแมนยูจะยังคงมีอยู่ถึงเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้า แมนยูได้แจ้งกับเอเย่นของกรีนวูดเป็นที่เรียบร้อยพวกเขาจะขายกรีนวูดหากได้รับข้อเสนอที่สำคัญและก็เหมาะสมในช่วงตลาดซื้อขายที่กำลังจะเปิดตัวขึ้น แม้ว่าการย้ายทีมแบบยืมตัวอีกครั้งเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้แต่การ return กลับมาที่แมนยูเป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันว่าจะได้กลับมาเล่นให้กับแมนยูหรือเปล่านะครับแฟนบอลต้องการไหมมีกระแสต่อต้านอะไรไหมนะครับ กรีนวูดเขาไม่ได้เล่นให้กับแมนยูอีกเลยนับตั้งแต่เขาถูกจับกุมตัวเมื่อเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสองหลังถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายนะครับโดยข้อหานี้ถูกยกเลิกในเวลาต่อมา ดาวเตะชาวอังกฤษอย่างกรีนวูดถูกปล่อยให้เกตาเฟ่ยืมใช้งานเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับแล้วก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทำสิบประตูกับหกแอสซิสต์จากสามสิบสามนัดในฤดูกาลนี้รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกเมื่อต้นเดือนบอกว่าหัวหน้าหรือว่าบอร์ดบริหารของแมนยูนั้นต้องการค่าตัวมากกว่าสี่สิบล้านปอนด์สำหรับการขายเมสันกรีนวูดออกไปนะครับ รายงานก็บอกว่าแมนยูจะเปิดใช้เงื่อนไขขยายสัญญากับกรีนวูดออกไปอีกหนึ่งปีซึ่งหมายความว่าสัญญาของกรีนวูดจะผูกมัดถึงปีสองพันยี่สิบหกซึ่งจะรักษาค่าตัวของเขาไม่ให้ลดลงไปนะครับโอ้โหขยายสัญญาออกไปเพื่อจะได้เรียกค่าตัวแบบสมน้ำสมเนื้ออะไรเงี้ยครับ น่าสนใจนะสำหรับเมสันกรีนวูดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าสุดท้ายแล้วอนาคตจะบรรจบแบบไหนนะครับ แมนยูก็ไม่เปลี่ยนใจ อยากจะขายเขาเหมือนเดิมนะครับไม่น่าจะอยากเก็บไว้ต่อไป ถ้าเอามาเล่นกับแมนยูอาจจะมีกระแสต่อต้านจากแฟนบอลบอกว่า ไม่น่าจะเรียกนักเตะแบบนี้กลับมาเพราะว่าพฤติกรรมนอกสนามที่เคยทำมาเนี่ยมันมันทำให้สโมสรเสียภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็เลยแบบเป็นกระแสว่าเอ้ยจะเอากลับมาดีไหมสองจิตสองใจบางคนก็อยากจะเอากลับมาบางคนก็ว่าขายออกจากทีมเถอะนะครับแต่ถ้าเรียกค่าตัวสูงค่อนข้างที่จะมีทีมให้ความสนใจน้อยเหมือนกันนะครับก็ต้องดูทีมเงินถุงเงินถังในการคว้าตัวกรีนวูดด้วยนะจ๊ะ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวคราวที่ผมมาอัปเดตให้ฟังในช่วงเช้าแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย หลับได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนไปทำงานก็ขอให้สู้ๆนะครับชีวิตของเราต้องสู้ เกิดเป็นไก่ต้องชนนะครับเกิดเป็นคนต้องสู้นะครับเช้านี้ก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะครับจากใจ เอฟ ชนะยูแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม